วันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 นายอุกฤษฏ์ แสงงาม นายกองค์การบริหารส่วนตำบลปางหมู พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แถลงข่าวเตรียมจัดงานประเพณี 12 มนล่องผ่องไต หรืองานประเพณีลอยกระทงไทยใหญ่ เพื่อสืบสานประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงามของชาวไทยใหญ่ในจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยในปีต่อไป การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เตรียมบรรจุงานประเพณีดังกล่าว ไว้ในปฏิทินการท่องเที่ยวของประเทศไทยด้วย นายอุกฤษฏ์ แสงงาม นายกองค์การบริหารส่วนตำบลปางหมูได้กล่าวว่า งานประเพณี 12 มนล่องผ่องไต องค์การบริหารส่วนตำบลปางหมู ร่วมกับหลายภาคส่วนจัดขึ้น โดยจะมีขบวนแห่กระทงไทยใหญ่ หรือแห่ผ่องส่างอุ๊กปุ๊ก ไม่น้อยกว่า 10 ขบวน ซึ่งจะใช้การแบกหามแบบภูมิปัญญาท้องถิ่น ไม่ใช้รถแห่ เพื่อเป็นการอนุรักษ์สืบสานประเพณีดั้งเดิมของชาวไทยใหญ่เอาไว้ จะมีการตั้งขบวนแห่ที่บริเวณหน้าวัดปางหมู แล้วเคลื่อนขบวนไปถึงบริเวณสะพานแม่น้ำปาย ซึ่งเป็นบริเวณที่จัดงานระยะทางกว่า 2 กิโลเมตร
คงที่รู้กันนะครับไอ้ลอยกระทงทั่วๆไปทั่วประเทศไทยมันจะเหมือนกันหมดเลยครับ แต่ส่วนแม่ฮ่องสอนนั้นน่ะมันมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นกว่าที่อื่น เพราะเราเองมีหลายชาติพันธุ์ที่อยู่กันในจังหวัดแม่ฮ่องสอน หลายชนเผ่า และ 12 มนล่องผ่องไตเนี่ยผมคิดว่าจะเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยหรือทั่วโลกครับที่โดดเด่นหาที่ไหนไม่ได้ เรามีการประกวดวัฒนธรรมประเพณีวัฒนธรรมของไทยใหญ่เราพี่น้องไทยใหญ่ก้าลายลำกิงกลานกเหล่านี้เรามีหลายอย่างมากมาย มั่นใจกันว่าปีนี้นักท่องเที่ยวก็ต้องหลั่งไหลแม่ฮ่องสอน และมั่นใจว่าเมื่อประเพณีลอยกระทง 12 มนล่องผ่องไตนี้ได้เผยแพร่ออกสู่ประชาชนแล้ว มั่นใจกันว่าเศรษฐกิจแม่ฮ่องสอนจะดีขึ้น นักท่องเที่ยวต้องหลั่งไหลมาอีกมากมาย ความภูมิใจของอบต.ปางหมูก็ขอฝากพี่น้องสื่อมวลชนทุกแขนง ช่วยเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้ยิ่งใหญ่ทั่วถึง
จึงขอเรียนเชิญพี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยว ร่วมงานประเพณีลอยกระทง 12 มนล่องผ่องไต ประจำปี 2565 กับทางองค์การบริหารส่วนตำบลปางหมู ระหว่างวันที่ 8-9 พฤศจิกายนนี้ ณ สะพานแม่น้ำปาย บ้านปางหมู ตำบลปางหมู อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน